อ่ะน้อง
สวัสดีค่ะ
จ้า
สนใจรถรุ่นไหนคะวันนี้
พี่อยากได้คันเนี้ยค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
เอาไปจ่ายตลาดนิดนึง
ค่ะคุณลูกค้ามีภาระผ่อนอะไรไหมคะ
อ่าก็มีอะค่ะ
ค่ะ
มีผ่อนอยู่ประมาณสามคันนะคะ
โอ
แล้วอยากได้เพิ่มอีกสักคันหนึ่ง
้ ค่ะเงินเดือนเงินเดือนเท่าไหร่คะ
เงินเดือนประมาณสี่หมื่นค่ะ
ค่ะผ่อนอยู่เท่าไหร่คะ
ผ่อนเหรอสามคันก็ประมาณสามหมื่นเองอะค่ะ
อ๋อถ้างั้นต้องมีคนกู้ร่วมนะคะเดี๋ยวจะเชิญไปพบกับเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ตรงด้านนู้นเดี๋ยวนั่งปรึกษากันนะคะ
ค่ะ กู้ร่วมเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยว
มีแฟนพามาด้วยไหม
มีค่ะมีเดี๋ยวโทรหาแฟนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
ฮัลโหลตัวเอง ขึ้นมานี่หน่อยสิที่รัก จ้าจ้า
ความหวั่นไหว ที่ก่อตัวในใจฉัน ยิ่งห้ามเท่าไรใจยิ่งดึงดันให้คิดถึงเธอเกลียดความหวั่นไหว ที่ก่อตัวอยู่เสมอ เธอเธอมองตาก็พาให้ลืมตัวเอง
เธอเธอมานี่สิยืนเอ็กอยู่ได้
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเชิญปรึกษาไฟแนนซ์ด้านนู้นนะคะ
นี่
อ๋อได้ได้ได้
ด้านนี้เลยค่ะ แฟนคุณลูกค้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ด้านนี้เลยค่ะ
เชิญค่ะคุณลูกค้าเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นไฟแนนซ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะชื่อคุณพึ่งค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าต้องการอเมร่ารุ่น
อ่ะดู
วี แอล
อ๋อค่ะ
ดาวอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่คุณลูกค้ามีภาระรบกวนแนะนำคุณลูกค้าหน่อย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าจะกู้ร่วมอ่าได้พาแฟนมาไหมคะ
ค่ะ พามาค่ะ
อ่าแฟนอยู่ไหนอะคะ
แฟนเหรอคะ
ค่ะ
ก็เนี่ยค่ะแฟน
อ๋อแฟนกันใช่ไหมคะโอเค
ค่ะ
อ่าคุณลูกค้าทำงานอะไรอยู่นะคะที่ว่ามีภาระเยอะ
อ๋อก็ทำงานบริษัทค่ะ
ทำงานบริษัทมีภาระเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะภาระ
อ่าแล้วคราวนี้จะกู้ร่วมกับแฟนแฟนขอโทษนะคะได้จดทะเบียนสมรสอะไรกันไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้จดไม่ได้จดนะคะแล้วก็มีลูกด้วยกันไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่มี
ลูกก็ไม่มีใช่ไหมคะแล้วก็
ไม่ค่ะ
อยากมี
อ่าได้ได้จัดงานหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะได้แต่งอะไรเงี้ย
ไม่เลยค่ะ
ยังเลยใช่ไหมคะอืมถ้าหลักเกณฑ์การกู้ร่วมของเราอะค่ะคือลูกค้าต้องจดทะเบียนสมรสหรือไม่งั้นก็มีบุตรร่วมกันหรืออีกอย่างหนึ่งก็จะต้องเป็นอ่าจัดงานนะคะมงคลสมรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสามารถกู้ร่วมได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสะดวกที่จะแบบจัดเป็นแบบไหนดีอะคะเป็นสะดวกกู้ร่วมได้ไหม
เออ
ทำไมมันยุ่งยากจังเลยอ่ะเธอ
ก็ ก็
เอ
ซื้อรถน่ะ
มันมันมันจะเป็นเหรอมันไม่มีทางอื่นแล้วเหรอครับ
ซื้อรถอ่ะ อ่าไม่มีอะค่ะก็คือมีอยู่สามช้อยเนี่ยค่ะคุณลูกค้า
งั้นเอางี้ได้ไหมครับผม มีทองอยู่เนี่ยผมซื้อสดเลยได้ไหมครับ
อ่ะถ้าลูกค้าซื้อผ่อนนะคะตอนนี้เรามีคูปองน้ำมันให้ลูกค้า ห้าพัน บาท
ว้าว
คูปองน้ำมัน
ห้าพันบาทนะคะลูกค้าใช่ซื้อ
ห้าพันเลยเหรอ
อ๋ออุ้ยเรา
ผ่อน ลูกค้าสะดวกที่จะแบบ
จัดไฟแนนซ์เถอะ
อ่ะอ่ะโอเค
อ่าจดจดทะเบียนสมรสกันไหมอะคะ ได้มากู้ร่วมกันนะคะ
เฮ้ยบัตรน้ำมันเท่าไหร่ครับ
ห้าพันค่ะ
ห้าพันได้ได้ตอนรับรถเลยไหมครับ
ได้ตอนรับรถเลยค่ะลูกค้า
ว้าวมากเลยไปจดทะเบียนกันเถอะ
อืมมันจะดีเหรอมันมันเร็วไปไหมอะ
ฉันอยากได้รถอะแล้วเขาให้บัตรน้ำมันห้าพันด้วยนะ
ห้าพันเลยเหรอ
ใช่
อืมได้จริงเหรอ
ถ้าเธอจด จริงเธอจดทะเบียนกับฉันเนี่ยเธอก็ได้บัตรน้ำมันห้าพันแล้ว
อืม โอเคไปงั้นไปจดทะเบียนไป ไปเร็วถือเร็วเร็ว
รอฉันด้วยรอฉันด้วย
เร็วเร็วเร็ว